เป็นเรื่องยากที่จะเชื่อในคำพูดของคนอื่น
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าจะได้รับกรรมสิทธิ์จากพระเจ้า สดุดีบทที่ แปดสิบเก้า ข้อ สามสิบสี่ เราจะไม่ละเมิดพันธสัญญาของเรา หรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเรา
เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาบางอย่างกับคุณ คุณรับเอาถ้อยคำตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้ หรือคุณเป็นเหมือนอับราฮัมที่ทูลถามพระเจ้าว่า ข้าแต่พระยาเวห์องค์เจ้านาย ข้าพระองค์จะทราบได้อย่างไรว่าจะได้ดินแดนนี้เป็นกรรมสิทธิ์ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ แปด พระเจ้าไม่ได้ทรงตำหนิอับราฮัมที่ยังไม่มั่นใจในการรับถ้อยคำของพระองค์เพราะพระองค์เต็มไปด้วยพระเมตตาคุณต่อประชากรของพระองค์ พระองค์ถึงกับลงมาอยู่ในระดับความเชื่อของอับราฮัม และทำบางสิ่งเพื่อให้เขาแน่ใจว่าพระเจ้าจะทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์เสมอ นั่นคือ พระเจ้าได้ทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัม ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ สิบห้า ข้อ เก้า ถึง สิบเจ็ด พระเจ้าไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อประโยชน์ของพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความสัตย์ซื่อต่อพระสัญญาทั้งมวล พระองค์ไม่ผิดคำพูดของพระองค์เอง แต่ทรงผูกพันพระองค์ไว้กับพันธสัญญา เพราะทรงรู้ว่าอับราฮัมต้องการที่จะมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงทำในสิ่งที่ได้ทรงสัญญาไว้ หลายครั้งมนุษย์พบว่าเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อในคำพูดของคนอื่น ทำให้ต้องมีหลักประกันให้เชื่อ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณซื้อบ้านจะต้องมีการทำสัญญาและเซ็นโดยทั้งสองฝ่าย และมีฝ่ายกฎหมายร่วมด้วย คุณต้องทำสัญญา เพราะคุณไม่สามารถเชื่อในคำพูดของคนอื่นได้ และเขาก็ไม่สามารถเชื่อถือคำพูดของคุณได้เช่นกัน ในทำนองเดียวกัน เราพบว่าเป็นเรื่องยากที่เราจะเชื่อพระเจ้าตามถ้อยคำของพระองค์ ดังนั้นพระเจ้าจึงได้ทำพันธสัญญากับเรา ไม่ใช่เพราะว่าเราไว้ใจพระองค์ไม่ได้แต่เป็นเพราะพระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์ขาดความสามารถที่จะเชื่อเพียงเพราะพระองค์ทรงตรัส พระเจ้าทรงรู้ว่ามนุษย์จะมีคำถามว่า ถ้าพรุ่งนี้พระเจ้ากลับคำของพระองค์ และเปลี่ยนใจที่จะไม่ยกโทษบาปของลูก แทนที่จะอวยพรลูกแล้ว ลูกจะทำอย่างไร แต่เพราะพระเจ้าทรงทำพันธสัญญาใหม่กับเรา โดยมีโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นรากฐาน เราจึงเป็นเหมือนอับราฮัมที่ไม่ได้หวั่นไหวในพระสัญญาของพระเจ้า แต่มีกำลังเข้มแข็งขึ้นในความเชื่อว่า พระเจ้าทรงฤทธิ์อาจ กระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ตรัสสัญญาไว้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่ สี่ ข้อ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เรามีความแน่ใจว่าเมื่อเราตื่นขึ้นมาในวันหนึ่ง พระเจ้าจะไม่ตรัสว่า จงลืมพันธสัญญาใหม่เสียเถิด เราต้องการที่จะจดจำความผิดบาปของเจ้าเดี๋ยวนี้ และสาปแช่งเจ้าแทนที่จะอวยพรเจ้า พระพรในพันธสัญญาใหม่สำหรับคุณ เป็นสิ่งที่การันตีไว้แล้ว เพราะพระเจ้าทรงผูกพันพระองค์เองกับพันธสัญญา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาพันธสัญญา พระองค์ทรงปรารถนา และยิ่งกว่าสามารถที่จะทำทุกอย่างที่ทรงสัญญาไว้กับคุณได้
เพราะพระเจ้าทรงทำพระสัญญาใหม่กับเรา ซึ่งตั้งอยู่บนพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ เราจึงสามารถเชื่อมั่นว่า พระเจ้าทรงฤทธิ์อาจกระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ตรัสสัญญาไว้
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ยอมทำพันธสัญญา เพื่อให้ลูกมั่นใจในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัส ขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและไม่หวั่นไหว ว่าพระเจ้าทรงรักษาพระสัญญา และทรงกระทำตามให้สำเร็จในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน